สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC อีกรอบนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ตอนล้างอินดี้นะครับ เนื่องจากแดดมันร้อนนะครับ กลัวเครื่องมีปัญหานะครับ ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสมบูรณ์ทุกรูปแบบแล้วครับ กับการเก็บเกี่ยวข้าวนาปีปีนี้ เดี๋ยวก็เอารถเข้ามาบ้านกันแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวก็จะได้ค่อยๆล้าง ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะครับ เดี๋ยวให้แหลมไปเอาเครื่องดื่มก่อนนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้คันนี้ก็ล้างจะออกนะครับ คันนี้ก็เข้ามาแล้ว เดี๋ยวค่อยทำความสะอาดทีหลังครับ แหลมไปเอาเครื่องดื่มที่หลับไป
โอ้โห
พระเอกสิ
ครับ เดี๋ยวครับ
เอาเบียร์ดิล่ะ เอ๊ะ กินเบียร์วะ เบียร์เย็นๆเนาะ
ดันกินเบียร์ กินเบียร์เย็นๆ
เอา เดี๋ยวเบียร์เย็นๆมาสู่กันกินครับวันนี้ เดี๋ยวน้ำนะตอนมาก่อนไป หกขวดไป
ถือขวดครึ่งเด้อ
เออ สิเอาเหล้าขาวขวดน้อยนึงก็ได้ เบียร์ เอาเบียร์มาหกขวด
โยกเป็นตีนแถวลูกเขย
ลูกเขย
ให้พ่อป้อนเขาอยู่บ่ลูกเขย ฮะ ให้พ่อป้อนเขาอยู่บ่
บ่
เอ๊ะ ก็บ่ให้พ่อป้อน
บ่อยากป้อน
น่ะ
อันไหน บอกว่าผม อันนี้ตัวผมล้าง เออ น้ำยามันสิเกาะอยู่นำพื้นนำหยัง
มันนี่ อันนี้คือครบบาท
ฮะ
ดากก็มีเด้ ครบเบิดตะกี้
อุปกรณ์มันครบเด้รถคันนี้
คือบ่ใส่
ฝาโครงฝาครอบก็ครบหมดเด้ล่ะ
คือบ่ใส่ต้องไปเกี่ยว
ใส่มันก็อันนี้มันเถอะทะ
บ่แม่นเกะกะ
มันหนักนะ
ฝาครอบมันก็มีหมดเด้พุ่นเห็นบ่
รถนะบ่ต้อง บ่ได้มันสิมุน เก็บไว้ตัว
เออ
มาจอดให้ครบ
นี่ อุปกรณ์ครบครันเนาะ นี่ เห็นว่าฝาครอบข้างหน้าก็มี นี่ คันนี้ก็มาส่ำนี้ มีมาส่ำนี้คันนี้
เอาไปครอบนี่หลายๆ ถือ 10 สอบ
บ่
10 สอบ
เขาเตะ เขาลีนก <laughs> นี่ เดี๋ยวไปเอาเครื่องดื่มมาสู่กันกินครับ เอาเบียร์เย็นๆ กินแต่เหล้าหลายมันเมื่อยเด้อ หึ เดี๋ยวมื้ออื่น เดี๋ยวทำการล้าง ทำความสะอาดออก เป่าก่อนแล้ว เอาลงผู้เดียวผมแล้ว
ไอ้ตัวละเนี่ย อันนั้นไปเรียนหมองมีน้ำอยู่ คือมื้อเช้านี่เอ้ย
อีหลีเลยบ่
ว้าย ขี้ดินดาก
โอ้
ใช่ ตัวยังมีน้ำมันออก
หน้าพญาคอนมีน้ำเด้ เรียบร้อยครับ เป็นการจบภารกิจของปีนี้อย่างสมบูรณ์แบบครับ
สองรอบ สามรอบ
กับสภาพยับเยินถึงสองคันนะครับ เละตุ้มเป๊ะ เละตุ้มเป๊ะ
อีหยังลูกปืนอีหยัง
ไอ้เขาเอิ้นเสื่อใบสี อันตัวนี้เป็นเสื่อหัวหมู เสื่อดอกจอกอะนะ นี่มันสิประกบกันอยู่กับตัวนี้ มันจะประกบคู่กัน อยู่ไสแล้ววะ มันสิมีถ้วยมันอีกถ้วยหนึ่ง มันสิครอบกันอยู่ ไสนอ ฮะ เอาเบียร์มาหกขวดนะ
จะเครื่องขวดนี่แหละ
มันสิมีชุดมันประกบกันอยู่ อยู่ไสบุ กินบ่หมดก็เอาไว้กินมื้ออื่นเช้านำตั๊ว
โอ้ย อีเฒ่าเนาะ
อีเฒ่าดัน หัวสั่น
มากินแล้วนะ
<laughs> หัวสั่นสู้
แล้วมันก็ยังปรุงเกี่ยว
หัวสั่นสู้ขนาดเลย
เอาข้อ 70 มาใส่ หูตัวนี้มันขาดซื่อๆ
แม่น หู นี่หูตัวนี้มันขาด
เขาเฮ็ดอ้อมไว้แล้ว
เฮาก็เลยต้อง เดี๋ยวเฮาต้องกัน ถ้าเฮาหาคอบ่ได้ เฮาก็ต้องชำแหละเอง ผ่าเอง
นี่เฮาก็ถอดนี่ออก
ถอดตุ๊กตา ฮะ
เฮาต้องเอาตัวนี้ออก
กินข้าวก็กินหน้าบ้านนี่ล่ะ กินเฮือนเฮานี่ล่ะ
เอาแกนมันออกนะซื่อๆ
หามาสู่กันกิน
กินร้านอาหารบ่
เออ เจ้าก็ไปซื้อเพจเหล็ก เหล็กเพจเป็นแผ่นมา
เออ เฮามาเฮ็ดใหม่เนาะ เฮาก็เจาะกลมๆ แม่นบ่
แม่น เจาะกลมๆ ใส่นี่ ตัวนี้ก็เจาะ
ให้โลกึ่งเจาะให้ เพจ
แก๊สไปจังซั่น
ตัวนี้ครับ แต่ข้างนู้นครับที่มันขาด นี่ เดี๋ยวให้ดู ข้างที่มันขาดนะครับ นี่ เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ข้างที่มันขาดครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวฤดูกาลหน้า เดี๋ยวเจอ ถ้าเกิดไม่ได้คอมาใหม่ เดี๋ยวเจอช่างดันโมดิฟายครับพี่น้อง
ดามเลยล่ะ
ดาม ยึดยาวเลยนะ ดึง
มันดุ่งอะเด้ คออันขึ้น
นี่ครับ อันนี้เขาก็เชื่อมมา ดามมานะครับ ดามมา
มันแตก
แล้วทีเนี้ยฝั่งนู้นมันฉีกเยอะครับ
ตัวนั้นก็แตก
พอมันฉีกเยอะแล้วมันดึงออกหมดเลย มันขาดออกหมด เดี๋ยวเราก็จะมาเสริมใหม่ครับ
ตัวนี้ก็หมุนได้
เออ
มันตัวนั้นข้างนั้น แบบว่าหมุน มันออกจากนี้ไปเรื่อย
อ๋อ เดี๋ยวเราจะมาจัดการใหม่ อันนี้ล้างเรียบร้อยครับ คันนี้ ล้างจอด ปีหน้าฟ้าใหม่เจอกันอีกทีหนึ่งครับ สำหรับปีนี้ก็เรียบร้อยครับ พองานใกล้เสร็จนี่คนก็ใกล้ไปเหมือนกันครับ
เก็บไปพวกเลย
เก็บ <laughs> บาดนี้ยามนอนเซามีแฮงบาดนี้ เอ้ยเนาะ
นี่แหละมันไม่
บ่อยากลุกเด้บาดนี้ มื้อเช้ายังบ่อยากลุกเลย เอา นี่ครับ อินดี้เราก็ล้างนะครับ เตรียมออกสู้งาน สวัสดีครับผม <laughs> เอานั่นนั่งแค่นก็ได้เฮ้ยนั่น เออ เธอไปเฮ็ดหยังมา
เขาตกกูก็ยังว่า บ่มาเบิ่งเมียได้ล้างรถเฉยผัวกูได้
นอนตรง
เป็นหยัง
นอนหลาย
นั่งอยู่อันสวยอันนี้ให้
นอนหลายจนตกอูเอา
สวยบัวนั่งสวยได้ให้คุณยายกันเขาจะสิกล้าหาออกสิมาหาเฮ็ด มันบอกคนตกเหยียบตายไปเบิ่งอันพวกตัวบัดขาบัดคอบัด ขาเป็นบาดแค่นี้เดี๋ยวกูคุยอยู่เด้
หายาหมองใจ บอกว่าปูแต่ที่แรกเว้ยแล่นเหยียบ ทางเลย
หายาหมองหนวดด้วยเนี่ย ช้างมาตัวนั้น
มันหนาเด้ มันตากหนาเด้ เอาผ้าแยงมาตากไหม
เจ้าเอ็มบ่เฮ็ดหายแล้วเนี่ย
เอาละครับ หลังจากล้างเสร็จแล้วก็หล่อเลยทีนี้ ไปหน้า ทีมงานก็ ออกไปเบิ่งหินบ่ ไป นี่ครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับผม ก็หล่อแล้วนะครับ ข้างในก็ เช็ดนะครับ ผมข้างในผมก็เช็ดฝุ่น มันแวบเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ดูแลต่ออีกแป๊บนึงนิดนึงนะครับ เช็ดทำความสะอาดฝุ่นข้างในนู่น นะครับ เดี๋ยวเช็ดหลังคา เราต้องให้มันเลี่ยมไปเลยนะครับ ไม่ให้มี คราบฝุ่นคราบอะไร เดี๋ยวก็ตัวนี้ก็จะเอาลมเป่า เดี๋ยวไล่เอาลมเป่าพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็ จอดไว้นี่ก่อน เดี๋ยว ก็จะขยับหลบทางเขาก่อนนะครับ ไม่ยังอ่ะ
ไม่เห็นพญจอย
โอ้ ไปน้ำพญจอย สำหรับคลิปนี้ก็บายบายครับ ใกล้แล้วหรอบ่
ใกล้อยู่
เหลือยังไง
เหลืออยู่ 3-4 ไฮ่ใหญ่
โอ้ยแล่นข้าวเดียวทันละ แล้วก็ไปดอนซี่เลยบ่
เขาสิเก็บงานเขาอยู่นำหมู่นี่แหละของพญาโล้นของเองมื้ออื่นเขาจังสิไปดอนซี่
ของพญาโล้นหม่องใดอีกของบักไอ้อัน ตู้นั่น
เอาหนูมาไว้ ได้สองอันนี้ตัวหนึ่งอะได้ตัวอยู่เลย เขาเข้าหาเขาว่าครั้งนึงสักวันตอนเข้าเกี่ยวเขาไม่สิยาเขาว่า
นี่ครับ ออกไปหาเถ้าแก่อ้นครับ เถ้าแก่อ้นยังไม่เสร็จครับ เถ้าแก่อ้นนี่ก็น่าจะเหลือเยอะพอสมควรครับ ประมาณอีก 3 วันน่าจะจบเถ้าแก่อ้น ส่วนของทีมงานเราก็จบไปแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาพี่น้อง FC ขยับรถขยับราก่อนนะครับ อินดี้ก็พร้อมที่จะไปวิ่งงานดินแล้วนะครับ ยากนำหญ้างัว <laughs> กระทะล้อเงาแวบเลย ทีนี้ล้างออกแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ